大家好，我是很丝滑的郑香香，感谢兄弟姐妹的喜欢与支持。很多人说我直播炒作，在这里我要声明一下，在2017年机缘巧合。
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดวาร์ปของเจิ้งเซียงเซียงนะคะแม่ค้าออนไลน์ชาวจีนที่ต้องบอกว่า เป็นเจ้าของไลฟ์สดขายสินค้ารวดเร็วติดสปีด 1 2 3 ไป 1 2 3 แม่กล่องสีส้มๆหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีค่ะเธอไม่ได้เพิ่งทำนะคะทำมานานกว่า 5 ปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเจอทางที่ใช่ของตัวเองค่ะแน่นอนค่ะว่าสำหรับเธอคนนี้นะคะก็เป็นสาวชาวจีนที่มาแรงที่สุดในขณะนี้ค่ะกับลีลาการไลฟ์สดขายของด้วยความไวแสงนะคะแต่ไม่ใช่แค่ความไวและก็โชคโคกนะคะเสียงของเธอเนี่ยบอกราคาได้อย่างนุ่มนวลน่าติดตามมากๆเลยแหละค่ะเธอคนนั้นก็คือเจิ้งเซียงเซียงนะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ชาวจีนที่มักจะมาไลฟ์ขายของทุกๆช่วงเวลาก็คือประมาณ ตี 5ตามเวลาประเทศไทยหรือว่า6 โมงตามเวลาประเทศจีนนะคะแน่นอนค่ะว่าเจิ้งเซียงเซียงเนี่ยได้มีการออกมาเปิดใจผ่านโตอินนะคะหรือว่าเป็นแอปพลิเคชัน TikTok ของจีนนั่นแหละค่ะของตัวเองนะคะที่มีชื่อว่าเจิ้งเซียงเซียง2ค่ะโดยเจิ้งเซียงเซียงเนี่ยเขาก็เล่านะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มสู่วงการแม่ค้าออนไลน์มาตั้งแต่ปี 2017 แล้วค่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งช่วงขาขึ้นแล้วก็ช่วงขาลงนะคะไม่ได้ขายดีแบบนี้มาตลอดนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยกว่าจะรู้กว่าจะเจอสไตล์ของตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างจะลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะแถมยังมีการทดลองไลฟ์ขายของมาทุกรูปแบบอีกแล้วด้วยนะคะแต่เพราะเธอเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ปกติไลฟ์สดธรรมดาเนี่ยเอาอันนี้ไหมคะนี่นะคะราคาเท่านี้คนก็ค่อนข้างจะเบื่อค่ะเธอก็ไม่ยอมแพ้สุดท้ายนะคะก็เลยมีการหาทางที่ใช่ของตัวเองได้สำเร็จอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละค่ะว่า เจิ้งเซียงเซียงเนี่ยก็จะมีการไลฟ์ขายของด้วยสไตล์ของตัวเองความเร็วแสง1 2 3 1 2 3เธอจะมีการโชว์สินค้าเพียงแค่ไม่กี่วินาทีแล้วปัดออกค่ะพร้อมกับราคาสินค้าในแต่ละชิ้นนะคะเธอก็จะบอกในไลฟ์ด้วยแต่ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็น่าฟังบวกกับหน้าตาของเธอที่ค่อนข้างจะดูดีด้วยนะคะแม้ชาวจีนบางคนก็จะบอกเราโอ๊ยดูไม่ทันเลย3วิเนี่ยดูไม่เห็นทันเลยแต่บอกเลยค่ะว่ายอดการสั่งซื้อของเธอเนี่ยถล่มทลายอย่างมากเลยนะคะยิ่งช่วงนี้ค่ะเจิ้งเซียงเซียงก็กลายมาเป็นไวรัลที่ทำให้บัญชีของโตอินเธอนะคะมีผู้ติดตามมากกว่า2 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะภายในระยะเวลา3วันนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าเจิ้งเซียงเซียงเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ในระยะเวลาไม่กี่วันได้เงินไปกว่า300ล้านบาทไทยแล้วนะคะโดยหลังจากที่เธอประสบความสำเร็จมากนะคะเธอก็มีการออกมาโพสต์เป็นคลิปวิดีโอที่ เรียกได้ว่าอยากจะให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายหน้าใหม่ๆทุกคนค่ะที่จะมีการผันตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะเธอบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามจากเธอได้ตรงๆเลยเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็มีประสบการณ์มากพอสมควรก็ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมคะลองผิดลองถูกกว่าจะผ่านมาได้ขนาดนี้นะคะเป็นระยะเวลากว่า5ปีแล้วนั่นเองค่ะ